Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้ก็เป็น Pick a Card อีกแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าพี่หมอเนี่ย ขยันทำ Pick a Card มากเลยนะ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะคะ หัวข้อในวันนี้ ก็เกี่ยวข้องกับความรักอีกนั่นแหละนะ เอาเป็นว่า แล้วแต่ละกันนะคะว่าคุณจะนึกถึงใครนะ พี่หมอไม่จำกัด ก็แต่จริงๆอ่ะถ้าเราฟังคำถามดีๆอ่ะมันควรจะเป็น ถ้ากรณีเป็นแฟนกัน ก็ต้องเป็นคนที่เข้ามาเล่นน่ะนะคะ ต้องเป็นคนที่อยากรู้เรื่องนี้ ก็แปลว่าคุณอาจจะกำลังมีปัญหาอยู่ <laughs> ก็เลยตั้งคำถามนี้กับตัวเอง แล้วก็เลยเข้ามาเล่นคลิปนี้นั่นเองนะ ก็ฟังได้นะคะ ฟังได้อย่างที่บอกว่าใครก็ได้ ใครฟังก็ได้ เพราะว่าเขาในที่นี้แล้วแต่คุณจะนึกถึงแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ หัวข้อที่วันนี้หยิบมาทำนะคะ ง่ายๆสั้นๆ แต่ได้ใจความ ก็คือเขายังรักเราอยู่ไหม ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะ เป็นแฟนเก่า เป็นคนคุยเก่า เป็นคนที่คบอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เรามีปัญหากัน เราทะเลาะกัน ได้หมด แต่จริงๆคนคุยนี่แอบแบบไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่เนาะ เพราะคนคุยก็คือคนคุยนะ แต่พี่หมอเนี่ยเลือกที่จะ ใช้คำว่า ใครก็ได้ แล้วจะจับโหมดคนคุยมาอยู่ในนี้ ก็เพราะว่าถ้าเอาจากประสบการณ์ที่เคยดู มาทั้งหมดเลยนะ มันก็ไม่น้อยนะคะ ที่หลายๆคนอยู่ในสภาวะคนคุย แต่เราเปิดหรือเราหงายไพ่เขาออกมา เจ้าตัวก็รู้ค่ะ ว่าความรู้สึกเนี่ยมันมากกว่าคนคุย แต่ว่าบริบทปัจจัยชีวิตของแต่ละคนน่ะ มันอาจจะไปใน part อื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ เลยสามารถที่จะเข้ามาฟังได้ ใครที่ตัวเองอยู่ในสภาวะนั้นก็ฟังได้นะ ขอให้คุณเอาอย่างน้อยๆเลย ขอให้เป็นคนที่คุณนึกถึงอะนะ ขอให้เป็นคนที่เราเคยมีคำว่ารักอะให้กัน เคยพูด คำคำนี้ให้กัน เราก็มาดูซิว่าณตอนเนี้ยเขายังรักเราอยู่ไหม จะมากจะน้อยไม่ต้องสนนะ มาดูกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะ ทุกคนที่เห็นไพ่ตรงหน้ากอง1กอง2กอง3นะคะ สามารถกดหยุดคลิป เลือกไพ่ที่ตัวเองชอบให้ได้ ให้มีความมั่นใจเต็มร้อยก่อนแล้วค่อยเลือกนะ เลือกได้แล้วกด time stamp ใต้คลิปนะคะ ไปฟังแต่ละกองของตัวเองได้เลย เหมือนเดิมค่ะ เรามาฟังกองแรกก่อนนะคะ พี่หมอจะขยับกอง2กอง3ออกก่อนนะคะ เราจะเริ่มกันจากกองที่1 มาดูกันซิว่าคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เขายังรักคุณอยู่ไหมนะ โอ้โห The Lover คือ King ถ้วยนะคะ แล้วก็ 5 เหรียญ เพื่อความชัวร์นะ เราก็จะรอดูไพ่ขยายอีก5ใบก่อนเหมือนเดิมนะคะ ตามสไตล์พี่หมอเลยนะ ขอไพ่อีก5ใบให้กับสถานการณ์หรือความรู้สึกของคนตรงหน้านี้นะคะ ของคนที่คุณกำลังนึกถึงตรงนี้นะ 6 ไม้ ควีนไม้ The Moon Judgment Emperor พี่หมอว่าถ้าถามว่าเขายังรักไหม คนที่เข้ามาเลือก กองหนึ่ง นะ อันเนี้ยคนที่มีปัญหา แน่เลย <laughs> นะ ชัวร์เลยนะคะ ก็คือ มีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่ แต่จริงๆอ่ะ มันต้องมีปัญหากันทุกคนปะ เราถึงมานั่งตั้งคำถามนี้อ่ะเนาะ ไม่เป็นไร ฟังดูแล้วกันนะคะ สำหรับพี่หมอแล้วไพ่ตรงหน้ามองว่าเขาก็ ยังมีความรู้สึกรัก ให้คุณอยู่นะ จริงๆมองว่าความรู้สึกของเขามันก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ได้มาก หาพูดกันตรงๆนะ มันก็ไม่ได้มากเท่า ในอดีต นะ แล้วก็ พี่หมอว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความสับสน ไม่ว่าจะเป็นกับความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ ที่เราตั้งคำถามกันอยู่เนี่ย ความรู้สึกรักเนี่ย แล้วก็สับสนกับตัวคุณก็ได้ สับสนกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่อะค่ะ และนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้พอเขามองเป็นความรู้สึกรักอะ มันเหมือนมันมีความรู้สึกอื่นเข้ามากลบ มันเลยดูเหมือนมันหายไป ความรู้สึกรักเนี่ย มันลดลง มันถูกทอนลงอะนะ คู่นี้จะเป็นคุณเนี่ยเป็นคนสร้างปัญหา แล้วเขาหายไปจากชีวิตคุณ หรือเขาเป็นคนสร้างปัญหาก็ได้ค่ะ ถ้าเขามองที่ตัวปัญหา นั้นที่ทำให้คุณกับเขาอะหยุดที่จะคุยกันหรือมีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย แล้วทำให้ตัวเขาต้องมานั่งสับสนอยู่เนี่ย ว่า อะไรยังไงรักไม่รักอะไรก็ตาม อยากกลับไม่อยากกลับแล้วแต่ด้วยนะ แล้วแต่สเต็ปถัดไปอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าถ้าเราตอบคำถามสั้นๆก่อนว่าเขายังรักไหมรักค่ะ คืออันนี้พี่หมอมองจากไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Emperor รวมถึง6มันได้หลายใบเลยที่มันยังมองเห็นความรู้สึกนั้น เพียงแต่ เราจะไม่พูด cheer up กันแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ ว่าเอ้ยรักมากรักมากมายรักขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่หมอไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็ปฏิเสธไพ่5เหรียญเราก็ปฏิเสธไพ่ The Moon 2ใบนี้ไม่ได้ค่ะ มันพูดถึงความรู้สึกที่มันหายไปอ่ะ บางสิ่งบางอย่างที่มันหายไป มันไม่ใช่แค่สถานการณ์ มันไม่ใช่แค่การหายไปของคุณหรือการหายไปของเขาค่ะ แต่ในระหว่างที่สิ่งนั้นตัวคุณหรือตัวเขาห่างหายกันไปเนี่ย มันมีความสับสนเกิดขึ้นแล้ว มันก็นั่นแหละค่ะ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำว่ารักเนี่ยแหละ แต่มันยังไม่ได้หายไปทั้งหมดเนาะ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราตอบสั้นๆก็คือเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาก็เริ่มแล้วนะ อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะ ก็เริ่มที่จะรู้สึก ไม่แน่ใจแล้ว ไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจแล้วในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่แน่ใจแล้วว่ารักหรือไม่รักนะ อันนั้นมันตอบได้อยู่แล้ว ตอบไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจแล้วว่าควร หรืออะไรหรือยังไง ซึ่งคำว่าไม่แน่ใจแล้วของพี่หมอ พี่หมอไม่ได้คิดถึงคำว่ารัก แต่คิดถึงสิ่งที่มันเกิดต่อจากเนี้ย คู่เนี้ยมองว่าเป็นคู่ที่ คนที่คุณนึกถึงกับคุณน่ะ พี่หมอมองเป็นคู่ที่มันเหมือนต้องมี part ต่ออ่ะ ซึ่งมันยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ ตัวเขานะคะ ให้คำตอบตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามานั่งเล่นกองหนึ่งนะ คุณนึกถึงคนที่คุณกำลังมีปัญหาด้วย แล้วคุณอยากรู้เขารักคุณไหม แล้วคุณอยากรู้ต่อว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรทำนองนั้นเนี่ย ไอ้คำว่าไม่แน่ใจเนี่ย มันเป็นเหมือนไม่แน่ใจกับตัวคุณว่าคุณอยากให้เขากลับไปไหม หรือว่าไม่แน่ใจกับตัวเขาว่าควรกลับมาไหม เพราะในเรื่องของความรู้สึกรักมันยังมี แต่ในขณะเดียวกันมันก็ลดลงอย่างที่บอกค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปเอาเฉพาะคำตอบเนาะ ส่วน part อื่นเนี่ยอย่าไปซีเรียสเลยนะ มันเป็นการตีความที่เป็นแบบสิ่งที่เชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าถ้าจะให้ชัวร์คุณต้องหาคำตอบใน part อื่นๆแบบชัดเจนต่อไป ซึ่งมันก็มีอยู่นะหัวข้อแนวๆเนี้ย เขาจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยใน Pick a Card ของพี่หมอนะคะ กด playlist จากช่องได้เลยนะ มีแน่นอนลองไปฟังดูนะคะ ก็ตอบตรงนี้ก่อน ถ้าถามว่าเขายังรักเราไหม เขายังรักคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้แสดงออกนะ ความเป็น The Emperor นะ แล้วก็ บางทีเขาอาจจะตัดสินใจไปแล้วที่จะไม่แสดงออกด้วย แต่อันเนี้ยอย่าลืมเรามาถามแค่ความรู้สึก เราไม่ได้ถามหา reaction เราไม่ได้ถามหาสิ่งที่เขาจะ take action ต่อจากนี้ โอเคไหม เราต้องเข้าใจให้ตรงกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนเข้ามาเล่นแล้วคุณเห็นว่าพฤติกรรมเขานี่คือเขาเมินคุณมาก เขานิ่งมาก เขาเฉยมาก เขาไม่มีทีท่าอะไรเลย หรือเขาตัดสินคุณไปแล้ว อันนั้นมันคือสถานการณ์และเหตุการณ์ที่คุณเจอ แต่ในเชิงของความรู้สึกยังรักอยู่แน่นอนค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆที่เลือกไพ่กอง2กันบ้างนะคะ โอ้โห กองที่2จะได้คำตอบประมาณไหนนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ทวนหัวข้อนิดนึงนะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่กอง2นะคะ เด็กถือถ้วย The Emperor โอ้โห ชัดสุดๆละกองเนี้ยนะ เด็กถือถ้วยนะคะ The Emperor แล้วก็2ถ้วย ขออีก5ใบแล้วกันนะ6เหรียญ เด็กดาบ 7เหรียญ 9ถ้วย โอ้โห สุดๆไปเลย กองนี้ไม่มีอะไรมากั้น <laughs> นะ คนที่เลือกไพ่กอง2 ถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม โอ้ ชัดขนาดนี้ค่ะ 2ถ้วย กองแรกขอสปอยนิดนึงว่าเขามีไพ่ The Lover นะ ซึ่งคำตอบเนี่ยคนละเวอร์ชั่นกับกอง2อยู่ดีนะคะ แต่กองนี้ก็ต้องตอบว่าเขาอะ รักเรายังรักเรายังรักคนที่เลือกไพ่กอง2แน่นอน แล้วถ้าคุณเนี่ยเป็นคู่แน่นอนอ่ะ คิดว่าส่วนใหญ่เป็นคู่ที่มีปัญหาแน่ๆแหละ ถึงต้องมานั่งถามไพ่ ว่าเขายังรักเราไหมถามเขาไม่ได้ มันต้องรู้สึกอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์หรือตั้งคำถามนี้ขึ้นมา พี่หมอจะบอกเลยว่าเขาอะยังรักคุณอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่า มันมีปัญหาอะไรก็ตามไม่ต้องกลัวค่ะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ความรู้สึกอะไรของเขาไม่เคยเปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่ตอนนี้เป็นคนคุยที่หยุดคุยกันไป หรือว่าคู่ที่คนรักที่แบบว่าเพิ่งจบกันไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขายังอยากได้โอกาสจากคุณนะ บอกเลย เขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ อยากขอให้คุณให้อภัย อยากให้คุณเห็นใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ รอให้คุณเนี่ย สบายใจกว่านี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่เพิ่งมีปัญหากันไปอ่ะ คิดว่าเขายังเหมือนเปิดโอกาสให้คุณแบบ สงบก่อน <laughs> นะ เข้ามาเดี๋ยวมันก็จะยิ่งร้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าพอคุณใจเย็นคุณสบายใจแล้วคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาเนี่ย บอกเลยว่าเขาพร้อม ที่จะกลับมา หาคุณแน่นอนนะ เพราะเขายังรักคุณอยู่แบบไม่มีอะไรกันไม่มีลดลงด้วย ที่มันคนละเวอร์ชั่นกับกองแรกอะสปอยนิดนึงก็คือ มันมีความไม่คงที่ในเชิงปริมาณ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย แต่คนที่เลือกกองนี้นะคะ ความรู้สึกของเขามันเหมือนมันปักธงไปแล้วว่าเป็นคุณน่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าปัจจุบันนี้มันเป็นอะไรยังไงในความสัมพันธ์อยู่ แล้วทำให้คุณเนี่ยต้องมานั่งตั้งคำถามกับไพ่ก็ตามนะคะ เชื่อเถอะ คุณเปลี่ยนจากการตั้งคำถามกับไพ่เป็นการหันไปคุยกัน หันไปให้โอกาสเขา ถ้าคุณยังอยากให้โอกาสเขา เขาก็จะ รับโอกาสเนี่ยแน่นอน แล้วก็จะ พี่หมอว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดนะ อะไรที่มันเคยผิดพลาดเนี่ย เขาก็ จะกลับมาทำให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วถ้าคุณกำลังสงสัย ในกรณีที่เป็นคนที่ห่างหายไปนาน เป็นคนรักเก่าที่เลิกไปนานแล้วไม่เอาเพิ่งเลิกนะ ก็ อยากรู้ว่าเขาไม่มีคนอื่นหรอ เชื่อเถอะ ยังไม่มีใครด้วยนะคะ ยังรอโอกาสจากคุณอยู่เลย ก็ลองตัดสินใจดูสำหรับคนที่เลือกไพ่กอง2นะคะ ถือว่าพลังงานคือมันชัดเจนแล้วก็เด่นที่สุดแล้วว่า ความรักเนี่ยยังมีให้คุณ แล้วก็ยังอยากได้โอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ อยากสานสัมพันธ์ใหม่ อยากขอเวลา ขอโอกาสในการได้แก้ไขปรับปรุงตัวเองนั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณละว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ นี่เห็นไปถึงโอกาสเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กอง2 สรุปสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความว่าเขายังรักคุณอยู่แน่นอนค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆที่เลือกกอง3กันมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนกอง3หน่อยนะ คนที่เลือกกอง2นะคะ คนที่เลือกกอง3กองสุดท้าย หัวข้อนะคะ เขา ใครคนนั้น ใครก็ได้ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย ตอนนี้เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ ถ้ากอง3พร้อมแล้ว พี่หมอขออนุญาตเปิดไพ่ให้คนที่เลือกกอง3นะคะ คิงดาบ 8ไม้ แล้วก็อัศวินเหรียญ ขออีก5ใบเหมือนเดิมค่ะ อุ้ย เชื่อไหม 3กองเนี้ย มีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ขึ้นทุกกองเลย เฉลยเลยคือ The Emperor นะคะ แต่ว่าก็ขึ้นมาในตำแหน่งที่แตกต่างกันไปนะคะ เอาเป็นว่าเรามาตอบคำถามก่อน ว่าคนที่เลือกไพ่ กอง3 ใครคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ย เขายังรักคุณอยู่ไหม สำหรับพี่หมอแล้วมองว่าเขายังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทุ่มเทหรือว่าทำให้มันดีนะ ในอดีตนะ ไม่ใช่ปัจจุบัน <laughs> ในอดีตนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทุ่มเทหรือว่าทำ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณน่ะ ในเชิงความสัมพันธ์เนี่ย เขาอยากจะทำให้มันดี นะคะ แต่ก็ นั่นแหละด้วยอะไรก็ตามนะ ซึ่งแน่นอนมีปัญหาเหมือนเดิมนะคะนะคู่ที่เข้ามาฟัง คนที่เข้ามาฟัง เป็นคู่หรือเป็นคนที่คุณนึกถึงเนี่ย มีปัญหากันอยู่ไม่ได้คุยกันหรืออะไรกัน ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้แน่นอนเนาะ มันก็เลย เป็นที่มาที่ไปของการมานั่งฟังคลิปนี้นั่นเองนะคะ พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาสำหรับคนคนนี้เขารู้สึกว่า มันดูยากให้พูดตรงๆเนาะมันดูยากที่มันจะต้องไปต่อในตอนนั้นนะคะ ในตอนที่เกิดปัญหา แต่ถ้าถามเรื่องความรู้สึกก็อย่างที่บอกค่ะ เขายังคงรักคุณเชื่อไหม คนที่เลือกไพ่กองเนี้ย ตอนแรกเปิด3ใบหลักอะ พี่หมอก็หนักใจอยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีไพ่ที่เป็นไพ่ของการเชิงของการแสดงอารมณ์ ในการให้คำตอบว่ารักออกมาแบบชัดเจนอะ แต่พอขยายมาโอเคก็ใจชื้นหน่อยเนาะ มันยังมีอัศวินถ้วยอะไรอย่างเงี้ยขึ้น ก็เลยทำให้เข้าใจคนคนนี้มากขึ้นนะ จริงๆต้องบอกว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เหตุผลใช้ตรรกะในการมองปัญหาหรือในการ ใช้ชีวิตด้วยแหละนะ พอทีนี้เขามามีปัญหากับคุณอยู่อะค่ะ ต่อให้รัก ต่อให้มีความรู้สึกดีแค่ไหน รักแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่สามารถที่จะทำให้มันไปต่อได้หรืออะไรได้เนี่ย เขาก็จะไม่เข้าไปแบบว่า เร่งรัดมันอะ เขาก็จะไม่ทำแบบนั้นนะคะ คนที่เลือกไพ่กองเนี้ย พี่หมอว่าเป็นคู่ที่ คนที่คุณนึกถึงกับคุณตอนเนี้ย แทบจะไม่ได้คุยกันเลย ที่พี่หมอเห็นอะ แทบจะไม่มีการสื่อสารหรือการพูดคุยอะไรกันเลย ถ้ายังเป็นคู่ที่ยังคุยหรือสื่อสารกันอยู่ ก็คือจะไม่ได้แสดงออกแทน จะไม่ได้เป็นคนที่แสดงออกมาว่ารัก คุณถึงต้องมานั่งถามคำถามนี้กับไพ่ไง เนาะ แต่ในใจเนี่ยเขายังรักคุณนะคะ วินาทีแรกที่เขาเจอคุณ หรือว่าวันที่เขาเริ่มรู้สึกรักคุณน่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ ปัจจุบันยังเป็นแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอเห็น แต่เขามีหลายสิ่งหลายอย่าง อันงั้นจะบอกว่ากองเนี้ยได้ทั้งคนที่ยังคบหาอยู่ แล้วก็ได้ทั้งคนที่มีปัญหาจบกันไป เราอยากรู้ คนที่ยังคบอยู่แสดงว่าคนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนั่นเองนะคะ คุณเลยอยากรู้ว่าเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่ไหมอะไรเงี้ย ก็จะบอกอย่างเงี้ยแหละว่าวินาทีแรกวันแรกที่เขามีความรู้สึกรักก่อตัวขึ้นมา แล้วทำให้เขาตัดสินใจคบหากับคุณ มันเป็นยังไง ปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้น แต่เขาเป็นคนแบบนี้ คุณต้องทำความเข้าใจเนาะ ว่าคนที่คุณคบหาเนี่ยเป็นคนที่ไม่โรแมนติก ไม่ชอบแสดงออก นานๆจะมีสักที เผลอๆมีแค่ช่วง3เดือนแรก ช่วงโปรโมชั่น หมดแล้วหมดเลยนะ แต่ถ้าคำพูดนี่คิดว่ามีบ้าง พูดบ้างนะคะ พยายามสื่อสารบ้าง ว่าก็รักแหละ ถามก็ตอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยพฤติกรรมการแสดงออกของเขาเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่จริง <laughs> ไม่เชื่อ ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไร กับคนคนนี้คุณไปดูที่ปลายทาง ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็เป็นคุณน่ะอยู่ข้างๆเขานะคะ ก็คือยังคงรักคุณ แล้วก็ยังคงพยายามที่จะทุ่มเทให้กับคุณ นี่เป็นเวอร์ชั่นของคนที่ไม่ได้มีปัญหากันนะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาไม่ได้คุยกันแฟนเก่าคนคุยเก่าแล้วอยากรู้ว่าเขายังรักไหม ก็ตอบคำตอบเดิมนะคะ ว่าเขายังรัก แต่เมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เขามองอะไรตามหลักตามเหตุตามผล แล้วก็พี่หมอมองว่าถ้าเป็น part เนี้ยเขาพยายามอยู่ นะ เขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง ปัญหา ที่เจอเนี่ยให้มันดี แต่เขาจะไม่ใช่ประเภทที่เดินเข้ามาแล้วบอกเฮ้ยฉันยังรักเธออยู่ ไม่ใช่ เขาจะใช้วิธี ทำแก้ไขในสิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยให้มันหมดไปให้ได้ก่อน ถ้าเขาทำได้แล้วเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้ามันเป็น part นี้เป็นเวอร์ชันนี้ถ้าถามพี่หมอว่าเราควรรอไหม อันนี้ก็พูดตรงๆนะ อยู่ที่ตัวคุณ เพราะมองว่า เขาจะหันไปทุ่มให้เรื่องอื่นๆที่มันเป็นปัญหาก่อน แก้ไขก่อนนั่นเองนะคะ มองไปที่ประเด็นของ เรื่องของความไม่พร้อม เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรอเขาพร้อมเนี่ยแอบนาน อันนี้ก็พูดตรงนะ แอบนาน เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจเอานะ ตัดสินใจเอา เราแค่เข้ามาส่องความรู้สึกของใครคนนั้นว่าเขายังมีต่อเราไหมนะ สรุปก็คือยังรักอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ก็เป็นความรักที่ อยู่บนตรรกะความคิด เนาะค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่เป็นไร ใน part คนมีคู่เนี่ยจับมือกันต่อไป แต่ใน part ของคนที่มีปัญหาก็ลองตัดสินใจดูละกัน ถ้าตัวคุณเองก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเสียเวลา ก็ลองดู แต่ถ้าเกิดมันเสียเวลา ก็ไปเหอะ <laughs> นะ อันนี้ก็แนะนำแบบจากประสบการณ์ชีวิตแล้วกันนะ รู้สึกว่าไปดีกว่าเนาะมันอย่ามาเสียเวลารอใครดีกว่า ถ้าเขาทำได้วันใดวันหนึ่ง แล้วตัวคุณพร้อมค่อยว่ากัน วันนั้นมันยังมาไม่ถึงเราไปใช้ชีวิตก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ Pick a Card หัวข้อใครคนนั้นเขายังรักคุณอยู่ไหม ก็เหมือนเดิม พี่หมอก็หวังว่าคนที่เข้ามาฟังเนี่ยจะได้คำตอบที่ถูกอกถูกใจกลับไปนะ เพราะว่าจากที่อ่านไปทั้ง3กองก็พบว่ามันเป็นคำตอบที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าแต่ละกองเนี่ยสถานการณ์หรือว่าบริบทปัจจัย ของแต่ละคู่แต่ละคนที่คุณนึกถึงไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะก็เอาไปประกอบการใช้ชีวิตการตัดสินใจแต่อย่าถึงกับให้มันชี้นำหรือนำทางให้คุณทำอะไรที่มันอาจจะเสียเวลาหรือว่ามันอาจจะไม่ได้ดีกับคุณอย่างแท้จริงนะคะเราส่องความรู้สึกเขาแต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมที่จะส่องความรู้สึกความต้องการของตัวเองที่แท้จริงด้วยนะเอาละค่ะอันนี้ก็เป็นคลิป Pick a Card ที่พี่หมอตั้งใจทำให้เหมือนเดิมอยากขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานั่งฟังเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณผู้ติดตามใหม่ที่กำลังจะกดติดตามขอบคุณผู้ติดตามเก่าที่ยังอยู่เล่นคลิปในช่องต่อไปเรื่อยๆขอบคุณลูกเพจลูกดวงนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะใครมีอะไรหรือหัวข้ออะไรที่เกี่ยวกับความรักหรือหัวข้ออื่นๆก็ได้นะถึงเดือนนี้จะทำความรักแต่เดี๋ยวเดือนอื่นๆก็จะเริ่มกลับมาทำหมวดที่ตัวเองชอบนะการเงิน การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะลองคอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ